ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาประวัติการปกครองของไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สวัสดีนักเรียนชั้นม.6 ห้อง 3 ถึงห้อง 5 ทุกคนโรงเรียนวรราชาธินัดดามาศวิทยา วันนี้เป็นการเรียนออนไลน์สัปดาห์ที่ 10 นะครับ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนนะครับในหัวข้อเรื่องการปกครองสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองวงเล็บตอนกลางนะครับ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับลูก เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะครับ นักเรียนสามารถอธิบายพัฒนาการ การเมืองการปกครองของอาณาจักรรัตนโกสินทร์ตอนกลางได้นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับลูก การปกครองสมัยรัตนโกสินทร์ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองตอนกลางนะครับลูก จะตรงกับพระมหากษัตริย์ไทย 3 พระองค์นะครับลูก พระองค์แรกนะครับ พระองค์แรกนะครับลูก ก็จะเป็นรัชกาลที่ 4 นะครับลูก รัชกาลที่ 4พระองค์มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือรัชกาลที่ 5 นะครับ รัชกาลที่ 5 เนี่ยจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประเทศเยอะที่สุดนะครับในสมัยบรรดาพระมหากษัตริย์ 3 พระองค์นี้นะครับลูกมาดูพระนามของรัชกาลที่ 5 นะครับ ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับลูก แล้วก็รัชกาลที่ 6 นะครับลูก รัชกาลที่ 6 ก็มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ
การเปลี่ยนแปลงการปกครองในช่วงนี้นะครับลูก
ต่อไปก็จะเป็นเนื้อหานะครับ เป็นช่วงเวลาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับ ให้เข้าสู่ความทันสมัยนะครับ โดยรับอิทธิพลอารยธรรมมาจากชาติตะวันตกนะครับลูกชาติตะวันตกก็ได้แก่ฝรั่งเศส แล้วก็ประเทศอังกฤษนะครับ เนื่องจากนะครับลัทธิจักรวรรดินิยมของชาติตะวันตกนะครับ สมัยนี้นะครับลูกเป็นสมัยแห่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองนะครับลูกการปกครอง เศรษฐกิจ สังคมวัฒนธรรมนะครับ อย่างเช่นอะไรบ้างนะครับลูกอย่างเช่นการเลิกทาสนะครับลูกแล้วก็การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับลูกอันนี้คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนกลางนะครับลูกต่อไปนะครับ มาดูพระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก่อนนะครับ ลูกรัชกาลที่ 4 นะครับ พระองค์ก็ทรงนะครับลูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประเทศ เหมือนกันนะครับ เพื่อให้ ประเทศตะวันตกยอมรับนะครับลูกมาดูการปกครองก่อนนะครับลูกพระองค์นะครับ ทรงการปกครองระบอบประชาโทษทีลูกระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเป็นรูปแบบเดิมในการบริหาร ราชการแผ่นดินตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 3 นะครับ แต่ว่านะครับ พระองค์นะครับก็มีการนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ หรือยกเลิกประเพณีบางอย่างนะครับลูกเพื่อให้สอดคล้อง กับวัฒนธรรมตะวันตกที่แพร่เข้ามาในประเทศนะครับ เช่นนะครับลูกหนึ่ง ยกเลิกประเพณีหมอบคลานเมื่อเข้าเฝ้านะครับลูก แล้วก็ให้ประชาชนนะครับ สวมเสื้อผ้า เมื่อเข้าเฝ้านะครับลูก2นะครับลูกยกเลิกประเพณีไทยแต่โบราณที่ห้ามแสดงตัว หรือว่าแอบมอง ในเวลาเสด็จ ออกพระราชวัง ก็คือ สมัยก่อนนะครับ เมื่อพระมหากษัตริย์ เสด็จพระราชดำเนินออกพระราชวังเนี่ย จะให้ประชาชนนะครับ เข้าบ้าน ปิดประตูบ้านให้หมดเลย ป้องกันการปองร้ายนะครับลูก แต่พอมาถึงสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ พระองค์ท่านก็ ยกเลิกนะครับ ให้ประชาชนนะครับ เข้ามาเข้าเฝ้า ตอนที่พระองค์เสด็จออกนอกพระราชวังได้นะครับลูก 3 นะครับ ประชาชนนะครับสามารถนับถือศาสนาอะไรก็ได้นะครับ สมัยนั้นก็มีคริสต์นะครับ คริสต์เนี่ยครับลูก อิสลามนะครับเนี่ยอิสลามแล้วก็พราหมณ์ฮินดู นะครับพราหมณ์ฮินดู ส่วนศาสนาพุทธของเราเนี่ยเป็นศาสนาประจำชาติอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำกัดว่าต้องนับถือศาสนาพุทธ นะครับ ก็ให้ ความสมัครใจว่า ให้ประชาชนเนี่ยสามารถนับถือศาสนาใดก็ได้นะครับ ต่อมานะครับลูก รัชกาลที่ 4 นะครับ พระองค์ท่านเนี่ยสนใจภาษาอังกฤษมากนะครับ แล้วก็เก่งภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แต่ว่าพระองค์ท่านเนี่ย ไม่ได้ไปศึกษาต่างประเทศเลย นะครับ แต่ว่ามีเพื่อน เป็นแพทย์ เป็นหมอ นะครับ ที่เข้ามารักษาคนป่วยแล้วก็มาเผยแผ่ศาสนานะครับ พระองค์ท่านก็จ้าง นะครับ จ้าง หมอหรือว่า ผู้นำศาสนาหรือว่าบาทหลวงของชาติตะวันตกนะครับ จ้างเข้ามานะครับ ให้มาสอนหนังสือนะครับลูกแก่พระราชโอรสและพระราชธิดาข้าราชการนะครับ แล้วก็นำภาษาอังกฤษเข้ามาด้วย นอกจากนี้นะครับ ก็ได้นำความรู้วิทยาการต่างๆนะครับ ต่างประเทศตะวันตกเข้ามาเผยแผ่ด้วย อย่างเช่นการรักษาพยาบาลนะครับลูก ต่อไปนะครับ ในรูปนะครับลูกก็จะเป็นแหม่มแอนนานะครับ ซึ่งมาสอนภาษาอังกฤษ ลูกหลาน หรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์ของพระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับลูก ต่อไปนะครับลูก มาดูรัชกาลที่ 5 บ้างนะครับลูก รัชกาลที่ 5 นะครับ ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับลูก พระองค์ท่านนะครับ ปรับปรุงบ้านเมืองสมัยนี้แบบ เยอะแยะมากมายมากเพื่อให้ ทันสมัย แล้วก็ไม่ให้ชาติตะวันตก หาว่าบ้านเมืองเราป่าเถื่อนนะครับ แล้วก็ปรับปรุงกฎหมายในด้านต่างๆนะครับอย่างเช่นนะครับลูกมาดูการปฏิรูปการปกครองก่อนนะครับลูกในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับลูกได้แบ่งนะครับการปกครองออกเป็น 2 ระยะนะครับ ก็คือนะครับ 1.1 นะครับ การปรับปรุงการปกครอง ในประเทศต้นรัชกาลนะครับ ต้นรัชกาลนะครับ พระองค์ท่านทรงแต่งตั้ง สภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินนะครับ หรือที่เรียกว่า Council of State นะครับลูก แล้วก็อีกสภาหนึ่งก็คือสภาที่ปรึกษาในพระองค์นะครับ หรือที่เรียกว่า Privy Council นะครับลูก Privy Council นะครับ นี่คือรูปการประชุมสภานะครับ ประชุมสภาของรัชกาลที่ 5 ซึ่งพระองค์ท่านก็เป็น ประธานนี่ครับลูกตรงกลางนะครับ นี่คือการประชุมสภานะครับลูก ต่อไปนะครับ นะครับ มาดูบทบาทหน้าที่นะครับ ว่าสองสภานี้ทำหน้าที่อะไรนะลูกนะ มาดูนะครับลูก สองสภานี้นะครับมีหน้าที่ออกกฎหมาย ยกเลิกกฎหมายนะครับลูกรวมทั้งประเพณีโบราณต่างๆ ที่เห็นว่าไม่เหมาะสมกับสภาพสังคมในสมัยนั้นนะครับ ปรากฏว่าทั้งสองสภาดำเนิน งานได้ไม่นานก็ต้องหยุดชะงักลงนะครับลูก เพราะเกิดเหตุร้ายแรงขึ้นที่เรียกว่าวิกฤตวังหน้านะครับ วิกฤตวังหน้าก็คือเป็นความขัดแย้งนะครับ ระหว่างพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ กับ กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญนะครับลูกซึ่งดำรงตำแหน่งวังหน้าในขณะนั้นนะครับ อันเนื่องมาจากนะครับ สาเหตุก็คือมาจากการหวาดระแวงซึ่งกันต่อกันนะครับลูก แล้วก็จนเกือบจะมีการปะทะกันนะครับ แต่ว่า ก็ยุติลงนะครับเมื่อปีพ.ศ.
1417 นะครับลูกก็ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรนะครับ ในรูปนะครับลูกนี้ดูรูปนี้นะครับ นะครับลูกรัชกาลที่5นะครับลูกรัชกาลที่5จะเป็น ลูกของรัชกาลที่4นะครับนี่ ส่วน พระราชวังบวรวิชัยเยนนะครับก็จะเป็นพระราชโอรสของ พระปิ่นเกล้าซึ่งพระปิ่นเกล้ากับพระจอมเกล้าเนี่ยเป็นพี่น้องกัน แต่ว่าต่างมารดากันนะครับลูกต่างมารดากัน สองพระองค์นี้จะเป็นพี่น้องกันนะครับลูกเนี่ยนะครับก็คือสมัยก่อนเราก็รู้อยู่แล้วว่า วังหน้าเนี่ยคนที่อยู่วังหน้าเนี่ย ถ้าพระมหากษัตริย์ อ่อนแอลง ในสมัยโบราณนะครับลูก ก็จะมายึดอำนาจสถาปนาตนเพชรเป็นพระมหากษัตริย์แทนนะครับลูก ไปนะครับอันนี้คืออาจารย์เล่าคร่าวๆให้พวกเราได้ฟังถ้าพวกเราอยากรู้เนื้อหามากขึ้นให้เราไปศึกษาหรือว่า ค้นหาได้เองในหนังสือหรือว่าใน YouTube นะครับลูกต่อไปนะครับ นะครับลูก 1.2 นะครับลูกมาดู 1.2 ก็คือการปฏิรูปนะครับช่วงหลัง นะครับรัชกาลที่5นะครับทรงตระหนักถึงพยันอันตรายจากการแสวงหาอาณานิคม ของประเทศมหาอำนาจตะวันตกประเทศมหาอำนาจตะวันตกก็ได้แก่ใครครับก็ได้แก่อังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับลูก ฝรั่งเศสนี่คือรูป การล่าอาณานิคมนะครับลูกเห็นไหมครับเขาจะ ทำลายอันนี้ไปล่าอาณานิคมที่จีนนะครับลูกส่วนนี้ จีนเหมือนกันนะครับ และทรงเห็นว่านะครับ ลักษณะการปกครองของไทยเนี่ย แต่เดิมล้าสมัยนะครับไม่สอดคล้องกับ ความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมืองนะครับเมื่อนะครับฝรั่งเศสกับอังกฤษเข้ามาลุกลานเราเรื่อยๆแล้วก็จะยึดอำนาจเราเรื่อยๆด้วยความ ปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่5นะครับพระองค์ท่านนะครับก็ไปแสวงหาพันธมิตรนะครับแล้วก็เสด็จเยือนทวีปยุโรปด้วยนะครับไปที่ไหนไปที่ประเทศรัสเซีย หรือว่าสหภาพโซเวียตนะครับก็คือรูปนี้รูปนี้นะครับพระองค์ท่านก็ไปเจริญสัมพันธไมตรีกับ คุณครูจำไม่ได้ว่า คนนี้ชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะมาตอบทีหลังนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ของรัสเซียนะครับลูกเพื่อมาคานอำนาจของสองประเทศก็คืออังกฤษและฝรั่งเศสนะครับลูกนี่คือ การปฏิรูปช่วงหลังนะครับลูกต่อไปนะครับ นอกนั้นยังไม่พอนะครับลูกนอกนั้นยังไม่พอ ในปีพ.ศ. 2430 นะครับทรงเริ่มปฏิรูปการปกครอง แผนใหม่แบบตะวันตกนะครับโดยเฉพาะ ในส่วนกลางนะครับโดยมีการจัดแบ่งหน่วยงานการปกครองออกเป็น12กรม นะครับ ซึ่งต่อมานะครับ ให้ใช้คำว่า กระทรวงแทนถ้าข้อสอบถามว่า กระทรวงเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลใดเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่5นะครับลูกโดยการสถาปนากรมหรือกระทรวงต่างๆขึ้นในวันที่1เมษายนพ.ศ. 2435 นะครับแล้วก็ยังได้ประกาศนะครับตั้งเสนาบดีเจ้ากระทรวงต่างๆขึ้นนะครับแล้วก็ยุบตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีแล้วก็เสนาบดีจตุสดมทุกตำแหน่งเห็นไหมครับยกเลิกจตุสดมนะครับตั้งเป็นกระทรวงแทนนะครับลูก แล้วก็มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์มีตำแหน่งนะครับเท่าเทียมกันในที่ประชุมนะครับต่อจากนั้นนะครับได้ยุบกระทรวงและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเสียใหม่เหลือ10กระทรวงนะครับเอามาดู10กระทรวงนี้ได้แก่อะไรบ้างนะครับลูก10กระทรวงนะครับที่ เอา12กระทรวงก่อนนะครับลูก12กระทรวงที่ในหลวงรัชกาลที่5ทรง ตั้งขึ้นมานะครับกระทรวงแรกก็คือกระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงกลาโหมนะครับกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงวังนะครับลูกซึ่งกระทรวงวัง ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับลูกกระทรวงนครบาลนะครับโทษทีลูกกระทรวงเมืองหรือว่านครบาลนะครับปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับลูกกระทรวงเกษตราธิการปัจจุบันก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับลูกกระทรวงพระคลังมหาสมบัตินะครับปัจจุบันก็คือกระทรวงการคลังนะครับลูกกระทรวงยุติธรรมนะครับปัจจุบันก็คือกระทรวงยุติธรรมนะครับกระทรวงธรรมการนะครับลูกปัจจุบันก็คือกระทรวงศึกษาธิการนะครับลูกกระทรวงโยธาธิการนะครับ ปัจจุบัน ไม่มีแล้วแต่ว่าเป็นกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับลูก ต่อไปนะครับกระทรวงที่11นะครับก็คือ กระทรวงยุทธนาธิการนะครับซึ่งต่อมานะครับไปอยู่รวมกันกับกระทรวงกลาโหมนะครับลูกและกระทรวงที่12นะครับก็คือกระทรวงมุรธาธิการนะครับต่อมาก็ไปอยู่กับกระทรวง วังนะครับ ก็เลยเหลือ10กระทรวงนะครับลูกนี่คือกระทรวงในสมัยรัชกาล ที่5นะครับนักเรียนต่อไปนะครับ มาดูส่วนภูมิภาคบ้างนะครับลูกเมื่อกี้ส่วนกลางนะครับมาดูส่วนภูมิภาคนะครับลูก พระองค์ท่านนะครับได้ยกเลิกโทษทีนะลูกได้ยกเลิก การจัดเมืองนะครับเป็นชั้นเอกชั้นโทชั้นตรีชั้นจัตวานะครับเปลี่ยนเป็นการปกครองแบบเทศาภิบาลนะครับถ้าถามว่าการปกครองส่วนภูมิภาคพระองค์ท่านได้ยกเลิกอะไรบ้างแล้วก็เปลี่ยนเป็นอะไรบ้างให้เราตอบได้เลยนะครับลูก มาดูนะครับ เทศาภิบาลคืออะไรนะครับลูกคือ การรวมหัวเมืองหลายหัวเมืองนะครับลูก เข้าด้วยการเป็นมณฑล ซึ่ง มณฑลหนึ่งๆนะครับลูกจะมีข้าหลวงเทศาภิบาลนะครับเป็นผู้ปกครองมณฑลนะครับลูก ขึ้นตรงต่อกระทรวงมหาดไทย ก็คือสังกัดกระทรวงมหาดไทยนั่นเองลูกการจัดตั้งมณฑลนะครับเป็นเทศาภิบาลนี้นะครับเป็นการรวมอำนาจการปกครองทางด้านการเมือง การเศรษฐกิจเข้าสู่ส่วนกลางนะครับทำให้การปกครองหัวเมืองเป็นแบบเดียวกันก็คือเป็นแบบแผนเดียวกันนะครับลูกรับนโยบายจากส่วนกลางมานะครับแล้วก็ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับลูกนอกจากนี้นะครับลูกได้มีการแบ่งเขตการปกครองส่วนภูมิภาคออกเป็นเมืองหรือว่าจังหวัดในปัจจุบันนะครับเป็นอำเภอนะครับเป็นตำบลแล้วก็เป็นหมู่บ้านนะครับตามลำดับรูปภาพที่อาจารย์ ให้ดูนะครับลูกนี่คือรูปแบบการปกครองระบอบเทศาภิบาลนะครับต่อไปนะครับนักเรียน นะครับ มาดูนะครับ คราวนี้มาดูการ ปฏิรูประบบกฎหมายแล้วก็การศาลบ้างนะครับลูก โดยนะครับโดยแบ่งเขตการปกครองออกเป็น อำเภอ ตำบลและหมู่บ้านนะครับลูก ตามกฎหมายลักษณะการปกครองท้องที่เห็นไหม ออกกฎหมายใหม่นะครับเป็นการปกครองท้องที่นะครับมีรัฐธรรมนูญเป็นหลักในการปกครองเรียกว่าธรรมนูญลักษณะการปกครอง คณะ คาลาภิบาล วงเล็บนะครับดุสิตธานีซึ่งดุสิตธานีเนี่ยจะเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่6นะครับลูก ในปีพุทธศักราช 2461 นะครับลูก รัชกาลที่ 6 ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะทำการทดลองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับโดยให้ข้าราชบริพาร ได้เข้าใจเกี่ยวกับ กระบวนการปกครองในระบอบนี้นะครับนอกจากนี้นะครับพระองค์ยังทรงเปิดโอกาสให้ประชาชนนะครับได้แสดงความคิดเห็นโดยผ่านหนังสือและออกพระราชบัญญัติประถมศึกษาอีกด้วยนะครับลูกซึ่ง เมืองจำลองดุสิตธานีก็จะนำไปสู่ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยในปัจจุบันของบ้านเรานั่นเองนะครับลูกต่อไปนะครับ คราวนี้นะครับลูกมาดูนะครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวบ้างนะครับลูก ก็คือรัชกาลที่6นะครับลูกไทยนะครับลูกในสมัยรัชกาลที่6นะครับพระองค์ก็ได้ทรงนะครับวางรากฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตย ขึ้นนะครับลูก ได้แก่อะไรบ้างนะครับลูกได้แก่นะครับลูก ตั้งกระทรวงทหารเรือขึ้นเห็นไหมครับลูก ตั้งกระทรวงทหารเรือขึ้นในส่วนกลางนะครับลูกนี่คือปรับปรุงแก้ไขต่อจาก รัชกาลที่5นะครับลูกแล้วก็ตั้งกระทรวงพาณิชย์นะครับส่วนในส่วนภูมิภาคนะครับลูกรวมมณฑลต่างๆนะครับเข้าเป็นภาค เห็นไหมลูกปัจจุบันก็ประเทศไทยมีอยู่6ภาคนะครับ มีใครมีอุปราชนะครับแล้วก็สมุหเทศาภิบาลเป็นผู้ปกครองนะครับลูก ส่วนกรุงเทพมหานครนะครับก็นับเป็นมณฑลหนึ่งนะครับมีสมุหพระนครปกครองนะครับให้เรียกเมืองต่างๆว่าจังหวัดเห็นไหมครับลูกเปลี่ยนจากมณฑลเป็นจังหวัดนะครับ และในปีพ.ศ. 2461 นะครับโปรดเกล้านะครับให้สร้างเมืองจำลอง ขึ้นที่บริเวณพระราชวังดุสิต มีชื่อว่าดุสิตธานีนะครับ และเป็นการจัดการปกครองแบบเทศาภิบาลนะครับลูกซึ่งดุสิตธานีอาจารย์ได้บอกไปแล้วว่า นำมาสู่ระบอบการปกครองในประชาธิปไตยในปัจจุบันนะครับดังในรูปนะครับนี่คือ เมืองจำลองนะครับลูกเมืองจำลองในดุสิตธานีก็จะมี ที่ทำ เขาเรียกว่าศูนย์ราชการมีหมู่บ้านมีจังหวัดนะครับอยู่ในนี้หมดเลยอยู่ในพระราชวัง ดุสิตนะครับลูกภาพนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะครับลูกพระราชวัง เพื่อให้ข้าราชการได้เรียนรู้ ระบอบการปกครอง ของต่างประเทศ เพราะว่าในสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ ได้ไปเรียน ต่างประเทศได้ไปเรียนที่ยุโรปซึ่งรัชกาลที่ 6 ก็ได้ เรียนรู้และได้นำความรู้ในด้านต่างๆอย่างเช่นการปกครองการทหารเนี่ยนำมาพัฒนาประเทศนะครับลูกต่อไปนะครับ นะครับลูก แล้วก็นะครับนอกนั้นยังไม่พอนะครับ พระองค์ท่านนะครับได้แบ่งเขตการปกครองนะครับออกเป็นอำเภอนะครับลูกตำบลและหมู่บ้านนะครับตามกฎหมายลักษณะการปกครองท้องที่นะครับลูกมีธรรมนูญ เป็นหลักในการปกครองเรียกว่าธรรมนูญลักษณะการปกครอง คณะ คลาภิบาลนะครับ หรือว่าดุสิตธานีนั่นเองนะครับลูก รัชกาลที่ 6 นะครับ ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะทำการทดลองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับลูก โดยให้ข้าราชบริพารนะครับ ได้เข้าใจกระบวนการการปกครองในระบอบนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ พระองค์ยังทรงเปิดโอกาสนะครับ ให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นโดยผ่านหนังสือ และออกพระราชบัญญัติการประถมศึกษาขึ้นด้วยนะครับ ให้ นักเรียนให้เด็กนักเรียนนะครับ ได้เรียนหนังสือแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยสามารถออกความคิดเห็นไม่ปิดกั้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเริ่มเป็นประชาธิปไตยนะครับ ประชาชนได้มีสิทธิเสรีภาพนะครับ ต่อไปนะครับลูก นะครับ การปกครองนะครับ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนกลางนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับลูก อาจารย์นะครับ หวังว่านักเรียนนะครับ จะมีความรู้นะครับ เอาไว้ใช้ ในการสอบ ต่อในมหาวิทยาลัยหรือว่า ปรับ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ให้มีการคิด วิเคราะห์อย่างมีเหตุมีผลนะครับ ว่าในสมัยก่อนในสมัยปัจจุบันเป็นยังไงนะครับลูก วันนี้นะครับลูกอย่าลืมนะครับ เรียนจบแล้วอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบออนไลน์หลังเรียนด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยโอไมครอนกำลังระบาดหนักนะครับ หลังจากนักเรียนไปเที่ยวปีใหม่มานะครับลูก วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนักเรียน